นะครับทำเป็นเอาทหารมาบุกแล้วถ้าจะถอยมันกลัวเสียเหลี่ยมแต่ประเทศชาติคุณชิบหายก็แล้วกันนะครับ พาพี่น้องเดือดร้อน เสียงไมค์ขาดขาดให้หายใช่ไหม เดี๋ยวนะช่องแดง นี่ผมอุตส่าห์เอาแต่มันเครื่องที่เอามาไลฟ์ช่องแดงนี่มันราคาแค่ เท่าไหร่ว่า 7,000 บาทนะครับไอ้เครื่องเอามาไลฟ์ช่องดำนี่มัน
40ใบเล็กใบเทา
ไม่ใช่แพงสิเนี่ย
50ใบเทา
50กว่าใบเทาอ่ะ นะครับตอนนั้นเนี่ย ผมได้รายได้มาจากที่ผมมาไลฟ์ไงและ FC เนี่ยช่วยให้รางวัลผมมาไลฟ์ผมอย่างนี้นะครับผมก็พัฒนาคุณภาพตัวเองหน่อยจากโทรศัพท์เครื่องหนึ่ง6ใบเทา7ใบเทาเนี่ยนะครับพัฒนามาเป็นแบบดีเลย แล้วมันเขียนได้มีปากกาตัดต่อภาพได้แต่ทำไม่เป็นเลยนะครับมีคุณค่าเท่ากันนะครับ รุ่นผมนี่แม่งต้องเอาแบบประเภทโทรเข้าโทรออก นี่เขาบอกเลยนะไอ้คนขายมันบอกว่าถ้าจะมาซื้อโทรศัพท์นะถ้าจะต้องเอาไปไลฟ์ไปตัดต่อคลิปหรือว่าอะไรนะครับไปเขียนไปลบรูป ไปทำนั่นทำนี่นะ มันอธิบายผมมึนหัวหมด มึนก็พอๆกับฮุนเซนนั่นแหละไอ้เหี้ยกูกับมึงก็ไม่แตกต่างกันหรอกนะครับทำไม่เป็นนะครับ ทำไม่เป็นนะ เนี่ยมันมีปากกาด้วยลบด้วยแต้มด้วยทำอะไรเยอะแยะหมดนะครับมันทำได้เยอะแยะหมดนะครับ ก็เหมือนกับประเภทเขามีเรือไอ้ยอชต์ เขามีเรือยอชต์มาให้ผมเรือยอชต์โอ้โห นะครับจะใช้ เครื่องขับนะครับแต่ผมแม่งก็ไปเอาพายมาพายโอ้ยเรือยอชต์หนักเหลือเกินนะมาก็ผมก็ประมาณนั้นครับประมาณนั้นนะครับ และใครเนี่ยไปสอนฮุนเซนเนี่ยลูกหลานคนไหนไปสอนมันหัดโพสเป็นว่าเนี่ยไอ้เหี้ยนี่โพสอยู่เรื่อยเลยนะครับโพสมาแต่ละทีเนี่ย นะครับไม่รู้ใครไปสอนฮุนเซนนะครับ เราต้องมีมิตรครับกับ ประชาชนชาวลาว กับประเทศลาวประเทศพม่าประเทศเวียดนามเราดีกับเขาหมดอะ ที่ดีเพราะไอ้ฮุนเซนมันทะเลาะกับเขาหมดไง มันทะเลาะกับลาวด้วยทะเลาะกับเวียดนามด้วยทะเลาะกับจีนด้วยนะครับ ศัตรูของศัตรูคือมิตรนะครับใครทะเลาะกับฮุนเซนมึงก็ดีกับกูนะครับมึงก็ดีกับกูนะฮะมา ท่านอย่าเพิ่งไปห่วงครับ อิหร่านกับอิสราเอลจะ ต่อสู้กันจะใส่ขีปนาวุธกันห่วงไอ้เหี้ยฮุนเซนเนี่ยมันเอาทหารมาประชิดชายแดนเราเนี่ยห่วงตรงนี้นะครับ เกิดปะทะกันแล้วมันปล่อยจรวดปืนใหญ่มาอะไรมาประชาชน ชาวไทยที่อยู่แนวชายแดนเขาจะเดือดร้อนนะครับเราจะสูญเสีย กำลังทหารนะครับ ซึ่งพวกน้องๆที่อยู่แนวชายแดนทหารตำรวจตระเวนชายแดนที่อยู่แนวชายแดนเขาพร้อมอยู่แล้ว พร้อมเสียสละ เพื่อประเทศชาติอยู่แล้วนะครับมา ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ เนี่ยคุณแม่เราเนี่ย สาวไฮโซสมัยอภัสราหงสกุลได้เป็นนางงามจักรวาลเลยนะเนี่ยสวัสดีครับ นึกไม่ออก
ไว้ค่อยมาสาธยายกันนะ
อะไรนะ
ไว้ค่อยมาสาธยายวันนี้ไปก่อน
อ๋อครับครับครับสวัสดีครับ จำไม่ได้คนแก่เนี่ยห้ามถามว่าจำได้ไหม ต้องบอกเลย
แก่ก่อน
นะใช่ไม่ใช่ครับผมเนี่ย บางคนเด็กๆมาถามจำผมได้ไหมครับโอ้โห30 ปี 40 ปีต้องบอกเลยผมไปเจอผู้บังคับบัญชาก็เหมือนกันผมเรวัช กลิ่นเกษรครับ บางทีเราจะเขียนคำว่าก้อเนี่ยยังเขียนไม่ได้เลย
พี่ก็แนะนำพี่ตุ่มอะพี่ตุ่ม
ครับ อ๋อ โอ้ยสาวไฮโซ
พี่ตุ่ม
ครับครับสวัสดีครับ
เมื่ออาทิตย์ที่แล้วน้องชายมาว่าจะมาถ่ายรูปกับท่านที่ไม่มาเลย
ครับขอบคุณมากครับพี่ครับสวัสดีครับ มาแล้วใช่ไหม ไอ้เล็กแววมาไอ้หนู เอาปลามาฝากโอ้ขอบคุณมากขอบคุณมาก มานั่ง ไอ้เล็กไปเอาไอ้พระมาหน่อยดิ พระมา เดี๋ยว เนี่ย ผมมีน้องมาเยี่ยมนะครับเอาปลามาฝากผมนะครับมาครั้งหนึ่งแล้วนะครับ น้องผมคนนี้ เป็น นายทหาร ลูกน้องของท่านพลตรีตะวัน นะ ท่านพลตรีตะวันนะครับ แล้วมันเกิดเหตุการณ์ยังไงนะน้องว่าดิ
คืนวันที่ 15 เดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาก็ ผมได้โดน ลอบยิง
ไม่ตามข่าวเดี๋ยวผมเล่าให้ท่านฟังก่อนนะครับอย่างนี้ครับ เมื่อวันที่15พฤษภาคม ปีนี้ นะครับ ปรากฏว่ามีคนร้ายกี่คนนะ
หนึ่งคน
มีคนร้าย1คน
ออกปืนสองกระบอก
พร้อมปืนคนเดียวแม่เอาไปทำไมสองกระบอกวะ
ครับก็คือกระบอกแรกก็คือ ได้ควักมาแล้วก็ยิงผม เป็นน่าจะเป็นปืนลูกซองยาว
ปืนลูกซองยาว
ครับปรากฏว่ายิงไม่ออกก็เลย
ยิงไม่ออก
ควักปืนพกมาอีกหนึ่งกระบอก ก็เลยยิงออกระยะประมาณไม่ถึง1 เมตร
ไม่ถึง 1เมตร
แต่ยิงจากข้างหลังผมครับออกแต่ไม่โดน
แต่ออกแต่ไม่โดด ที่ผมจะเอามาให้ดูเนี่ยนะเอามาให้ท่านดูนี่นะนี่ของจริงนะ นี่ของจริงเหตุเกิดที่ตำบลอะไรนะ
สังขบุรีตำบลหนองลู
ตำบลหนองลูสังขบุรีโดนคน
บ้านลมสักครับ
บ้านดงสัก ไอ้นี่โดนจริงๆครับโดนจริงๆเขาหลังจากเกิดเหตุการณ์แล้วเขาก็มาหาผมเมื่อวันที่เท่าไหร่นะที่น้องมาหาเนี่ย
เมื่อ2 อาทิตย์ที่ผ่านมา
2 อาทิตย์ที่ผ่านมามาขอบคุณผมนะ ผมพูดถึงพระ นี่ครับพระ25พุทธศตวรรษ นะครับ อย่างนั้นใช่ไหม
ใช่ครับ
เนี่ย เขาก็เลยไปค้นนะครับเขาก็เลยไปค้นของเขาบ้างครับเนี่ยนะครับ ไปค้นมาคล้อง มี25พุทธศตวรรษเท่านั้นนะครับ ไม่เหนียวแต่ยิงไม่ออก ออกก็ไม่โดนนะครับมันรอดตายมาไงถ้าลองไปดูข่าวที่คนร้ายบุกยิงที่ สังขบุรี เหตุการณ์จริงนะ และไอ้คนมายิงเนี่ยก็คือ ไอ้พวกเชี่ยเนี่ยที่ขนมอนน่ะ ที่ขนมอนน่ะนะครับ มันเข้าใจว่าไอ้น้องนี่รายงาน นะครับไอ้น้องนี่รายงานนะครับ ตอนนี้พอมันเกิดเหตุก็เลยต้องเปิดตัวเมื่อก่อนไม่มีใครรู้เขาคิดว่าเป็นอะไรมอญใช่ไหมเขาคิดว่าเป็นมอญใช่ไหม เขาคิดว่าเป็นมอญเคี้ยวหมากจับจับจับนุ่งสโลงอยู่ที่สังขบุรีแต่ที่จริงมันเขาเป็นนายทหาร เป็นนายทหารที่พลเกล้า อยู่หน่วยข่าวฝังตัวมานานแล้วนะครับ ไอ้พวกนั้นก็ไม่รู้ ว่าเขาเป็นทหารไอ้เหี้ยแม่นบุกยิงทหารนะครับ <laughs> รอดตายแล้วนะรอดตายแล้วตอนนี้ใครมายิงมึงอีกนะก็ถือว่าเป็นศัตรูกับกู นะครับเดี๋ยวแล้วก็ต้องฟาดแม่งมั่งนะ ฟาดมันก่อนต้องฟาดมันก่อนนะ นี่เขาอยู่โน่นไงมีลูกมีเมียอยู่โน่นไง นะครับ ภาษามอญ ของเราทำงานกันก็อย่างเงี้ยนะ เวลาทำงานก็อย่างเงี้ยผมส่งตำรวจไปอยู่เนี่ยมึงไม่ต้องมาทำงาน2 ปี 3 ปีไปอยู่อย่างนั้นนะครับ ไปอยู่ไม่ต้องมาทำงานฝังตัวนะครับฝังตัวแต่เรากับมอญเรากับกะเหรี่ยงเนี่ยดีกัน ท่านไม่ต้องห่วง มันก็มีพวกแรงงานต่างด้าวเนี่ย ลักลอบหลบหนีเข้าเมืองมา แต่ไม่ต้องกลัว บอกกับประชาชนชาวมอญเลยตอนนี้ใครเป็นผู้นำนะมอญ
นายหงสาหันตา
ฮะ
นายหงสาหันตาท่านเป็นประธานพรรครัฐมนใหม่ครับ
ประธานรัฐมอญใหม่ใช่ไหมและมอญเก่าอ่ะ
คนเดิมที่ท่านขึ้นไปช่วยผมว่านั่นคือนายโทมอนท่านเสียชีวิตไปแล้วครับ
โทมอน ท่านโทมอนเสียชีวิตไปแล้ว
ใช่ครับ
นี่เด็กรุ่นใหม่ไงอายุเท่าไหร่
ท่านก็อาวุโสท่าน
อายุเท่า